อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง skin นะครับ อย่างแรก คุณจะต้องเข้า Play Store โหลดโปรแกรมนี้ครับ Skin Steal ครับ เข้าไป ใส่ชื่อ อืม ขอเป็นชื่อพี่แท็กเกอร์นะครับ เซฟ อันแรกครับ เสร็จแล้ว เราจะต้องโหลด Block Launcher มาใน Play Store เข้าไปใน Play เข้าไปใน Block Launcher นะครับ กดข้างบน กดอันล่างสุด เข้าไปที่กดเปิด เข้าไปที่ skin Select แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด แท็กเกอร์ซ่าซ่าชัดปึ๊บเรากดออก อืม กด Play เข้าไปในนี้ Survivor เราก็จะได้ skin พี่แท็กเกอร์มาครับ ก็จบคลิปเพียง